คุณพอจะรู้ที่มาของ Leng Blossom กันหรือเปล่า ถ้ายัง เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าความเป็นมาของ Leng Blossom ให้ฟัง Leng Blossom นี่คือมิสเตอร์ชาชา เดิมทีนะครับมิสเตอร์ชาชานั้นมีนิสัยที่ชอบเก็บของข้างทางมาสะสม แล้วบังเอิญว่าวันนี้ขณะมิสเตอร์ชาชากำลังเดินทางไปทำงาน ดันเจอกระดูกสันหลังของไดโนเสาร์ที่ตกอยู่ข้างทาง มิสเตอร์ชาชาเลยเก็บมาสะสมตามเคย ตกเย็นมานะครับ มิสเตอร์ชาชารู้สึกเหนื่อยจากการทำงาน อยากจะ relax ร่างกาย ก็เลยจัดหนักจัดเต็มกับมื้อเย็น แต่รู้สึกว่าจะจัดหนักจัดเต็มไปหน่อย มิสเตอร์ชาชารู้สึกอิ่มแล้วก็เหนื่อยล้า ก็เลยเผลอหลับไป แต่ในขณะที่มิสเตอร์ชาชากำลังหลับนั้น บังเอิญว่ากระดูกสันหลังที่เขาเก็บมาในวันนี้ มันดันร่วงตกจากกระเป๋ากางเกงของมิสเตอร์ชาชาสู่พื้นดิน แต่แปลกที่อยู่ๆมันดันจมดินซะงั้น และในเวลาไม่นานมิสเตอร์ชาชาก็ได้ตื่นขึ้น มิสเตอร์ชาชานั้นรู้สึกตัวว่า กระดูกสันหลังที่เขาเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกง มันหายไป มิสเตอร์ชาชาก็ได้เดินหาทั่วสวน หาทุกซอกทุกมุม หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ มิสเตอร์ชาชาหัวเสีย เลยออกจากสวนไปสงบสติอารมณ์ข้างนอก แต่ทว่าจุดที่มิสเตอร์ชาชาได้ทำกระดูกตกนั้น กลับมีกระดูกขนาดใหญ่ งอกออกมาจากพื้นดิน แล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆ ช่วงเย็นในวันต่อมา มิสเตอร์ชาชาได้เลิกงานมา แล้วก็แวะมาที่สวนอีกครั้ง แต่มิสเตอร์ชาชาได้เจอกับอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาอึ้งไปสักพักใหญ่ สิ่งที่มิสเตอร์ชาชาได้เห็นนั้นก็คือ กระดูกที่มีลักษณะเหมือนต้นไม้ งอกขึ้นที่สวนของเขา มิสเตอร์ชาชาได้สันนิษฐานว่า คงจะเป็นกระดูกที่เขาทำหายไปเมื่อวาน มิสเตอร์ชาชาได้เก็บมันมาดู มิสเตอร์ชาชาดีใจเป็นอย่างมากที่ได้ค้นพบอะไรแปลกใหม่ ดีใจได้ไม่นาน มิสเตอร์ชาชาก็ดันผุดไอเดียขึ้น ในวันรุ่งขึ้น มิสเตอร์ชาชาเดินทางมาเหมาไดโนเสาร์ เขามองไปที่ไดโนเสาร์แล้วแสยะยิ้มอย่างน่ากลัว เหมือนกับมีแผนร้ายอะไรบางอย่าง ใช่แล้วครับ ในคืนฟ้าสีแดงที่ดูน่ากลัว กับสิ่งที่ชาชาได้ทำนั้น มันช่างเข้ากันเหลือเกิน มิสเตอร์ชาชาได้ดัดแปลงเอากระดูกสันหลัง ผสมเข้ากับเนื้อไดโนเสาร์แล้วนำมันไปปลูก ปรากฏว่าสิ่งที่ชาชาได้ทำนั้น มันได้ผล สิ่งที่เขาได้ปลูกไปนั้น ได้กลายมาเป็นต้นไม้ที่มีลำต้นเป็นกระดูกสันหลัง มีใบเป็นเนื้อไดโนเสาร์อ่อนๆ ออกผลมาเป็นเล้งที่มีรสชาติอร่อยจัดจ้าน จากนั้นชีวิตของมิสเตอร์ชาชาได้กลายเป็นมหาเศรษฐี และก็เป็นฝันร้ายของไดโนเสาร์ สรุปเลยนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ก็คือหนึ่งชีวิตของไดโนเสาร์นั่นเอง มิสเตอร์ชาชาได้ทำอะไรกับมันลงไปนะ เรื่องราวครั้งต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องราวของคุณเมโลดี้ที่ได้เจอกับเบคอนปริศนาทำตัวแปลกๆ มารอชมรอฟังกันนะครับผม บ๊ายบาย